บทก่อนโลกอนิจจังผู้ฟังเอ๋ยองค์พระสัมมาสัมพพุทธเจ้าเพิ่นตรัสสั่งเทศนาพระพรหมาลืมตาลืมหัวลืมสนหาว่าตนสิบ่มีวันแก่หาว่าโตบ่เฒ่าความตายนั่นก็บ่มีเห็นจังสี่มันบ่ถูกตามหลักให้ฮู้จักไว้ซะเด้อพวกหมู่พรหมก็ตายได้พระองค์เทศนาให้พรหมาจังหูลวงโลกทั้งปวงบ่มีไผอยู่ได้ตายแท้แม่นแน่นอนพระสัมมาสัมพพุทธเจ้าเพิ่นตรัสสอนโลกโลกาสอนเทวาอินพรหมอยู่เทิงบนฟ้ามนุษย์สาอยู่ทางพื้นก็คือกันโดยดังอย่าเฮ็ดสัวตืมซ้ำเว้นหายอย่าสุธรรมเพิ่นว่าโลกนี้ล้วนม้วนแต่อนิจจังบ่มีแนวจีรังดังกันพ่อดามจังให้พากันทำบุญสร้างกุศลท่านเอาไว้แน่ตักบาตรและหยาดน้ำต่างทาพระเมต